อยู่ในบ้านพี่
มันก็ด่าได้ปกติดิพี่ทาม
ด่าได้ แต่อย่าเสี่ยงดีกว่า
เออ
มันไม่
เออเอาปืนมึงแจมเหรอไอสัตว์
ได้แบนพี่เรื่อง toxic
ขาเป๋พี่เอาเลยชิวๆ ตัวเดียวมีปืนด้วยพี่แจกปืนให้
ตาย
เดี๋ยวพี่ได้ปืนฟรีแล้ว
รู้ใช่ไหม
อีกแล้วอ่ะ
ตายหนึ่งไอ้ Tony
Tony อีกแล้ว
Tony อีกแล้วเขาใส่ชุดพรางมาเลย รีบมาโอ๊ตเขาเรียกพวกแล้ว ตายอีกหนึ่ง
กลางไปพี่ทามอยู่ตรงคารุวะละ
ป้อมยามเลยมาวิ่งป้อมยามที่เขาบอก โอ๊ตวิ่งอยู่ปะ
ใช่
หมอบดิหมอบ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  ไม่หมอบยิง โอเค โอ๊ตอยู่ไหน สามเหลี่ยมเลย
ผมมีลูกซองกันเลย ยิงมาเป็นเดียว วิ่งกับพี่เกิด
โทนี่ตายหนึ่ง
ห้า เกิดห้า
อะไรโอ๊ต
เตียงไม่มีเตียงมันแตก
โอ้ คือความเตรียมพร้อมไม่มีนะ
เออไปพี่ไป ผมไม่ได้ดูดิเพิ่งเข้ามา ตอนแรกผมจะไม่เล่นไอ้ตัวนี้แล้วจะเล่นไอ้ตัวนู้นทีนี้พี่ให้มายิงตัวนี้ผมเลยมาเล่นตัวนี้ พี่ทามไม่มีขวานเหรอ
ข้ามขวานเอาดิ ข้ามขวานนะขวานหินนะ
เหี้ย เด็กกูไม่ไหวแล้วตัด
ยิงแล้วหนีนะยิงแล้วหนีนะไม่งั้นไม่ไหวนะ ตายอีกหนึ่งไอ้ Tony
ไหว
ตัวบิน ตายไอ้ Tony ตายอีกหนึ่ง
เด็ก
ตายอีกหนึ่งไอ้ Tony ตาย ตายอีกหนึ่งไอ้ Tony
พี่ยิงสไนนี่
โง่ไอ้ ที่นั่งอยู่ แถวแยมโลอะ แยมโลฝั่งB1อะ
ไอ้เหี้ยปิงมันสูงเล่นไม่ได้ว่ะเป็นเชี่ยอะไรวะ
เหมือนเดิมพี่
ตายโทนี่
รี สวยสวย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนนัดนึง
ตายตายเฮ้ยปันเก็บAK มันนี่
เก็บไอเคนี่หรือแม่ง
ยากระสุน เจอแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ตายโทนี่
กระสุนหมด
เบาแยะเบาแยะ ตายหนึ่งไอ้ลูกบิน ตายหนึ่ง
พี่ลงมาตลาดใช่ไหม
เออกลางลานเลย มันอยู่ภูเขาเนี่ย ปั่นวิ่งเลยสร้าง
พี่ภูเขา ฝั่งที่เราจอดรถอะ
ที่เป็น
เอ
เออ
จอดไป
ตายหนึ่ง
แตก
มอไซค์ตรงกล่องอ่ะ
พี่เดิมอะพี่ ที่ตัก
ตาย ไอหมูวิ่งเข้าบ้านแทน เก็บปั่น โอ้ยจะคนเป็นกล่อง ตายหนึ่ง
ครับผมขอบคุณยิงพี่สองคน
เฮ้ย เอาเกิน
ไอ้เหี้ยตัวเหนื่อยแม่งยืนสูง
บ้านอยู่ใต้สุดใช้ไม่ค่อยดี
เสร็จตอนไหนไอ้เฮีย
มันเอาอีกแล้ว
กูว่านะแอดมินจะแม่งบอกไอ้เฮียให้ไปบึ้มบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่หรอกมันบ้านเป็น ตอนผมอยู่มาทั้งรถทั้งมอไซค์ทั้งเครื่องบินเลยตอนผมสร้างอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้เห็นแล้วจากข้างหลัง
ตอนผมไม่ได้เข้าดิสมา
ตามหลัง
แล้วทำไมมันไม่กลางวงให้กูไม่เข้าใจแค่เนี้ยให้มันกลางวงให้มันสร้างบ้านให้เสร็จ
เอ้ย
มีเนิน W อ่ะโอ๊ต โอ๊ตเนิน W อ่ะบาเลต
นั่น
อ่า
ใครยิงอ่ะ บาเลตเหรอ โอ๊ตหลังเข้าโอ๊ต โอเคแตก
หน้าผมมีตัวพี่ดาว
แม่งไอสัตว์ ไอตัวสไนด์มันจะวิ่งหนีไปละ ตายไอโทไอเหี้ยไอ Tony เขาเอา RPG มายิงจากแบบ 200อ่ะไอเหี้ย
ผมไปให้อยู่ไปให้อยู่ผมสร้างใหม่เลย
เหี้ย ขี่มอเตอร์ไซค์แบก RPG มาไอ้เหี้ยโทนี่อ่ะ
เนี่ยไอ้ปันหน้ากูเนี่ยเอาดิเอาดิเนี่ยตัวเนี้ยมานี่มานี่ อยู่นี่อยู่นี่
ไหนโอ๊ตมา
นี่อยู่นี่อยู่ต้นไม้นี่ตรงผมตรงผม
ตาย
สวยพี่เต็มเลยปืนเต็มเลย
มีไหมมีไหม
ไม่พี่ไม่
ไม่มีปืนเต็มเลยพี่
เฮ้ยเหี้ย
ดึงปืนดึงปืน
หัวใครแตกวะน่ะ
ดึงปืนก่อนดึงปืนออกจากตรงนั้นก่อน
เหลือ AK กระบอกนึงอะพี่
มันวิ่งมาไกล
ปล่อยมันปล่อยมันเอาเท่าที่ได้วิ่งมา
ผมมี AK อยู่หลังผม
ไอ้ Tony ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
เก็บตรงพี่เหรอ
ตาย
เฮ้ย
ไปเอาปืนเข้าไปไว้ในรถในบ้านก่อน ไอ้เหี้ย Tony มาแล้วเอามอเตอร์ไซค์มาแล้ว
แจกพี่เอาเลย
โทนี่มันเล่นยังไงวะมันเล่นมันเล่นที่ผมเห็น
ตายควาย
ผมไม่ถามเลย
<laughs>
พี่ทามยิงดิมันแก๊กมันแก๊กมันแก๊ก
ยิงอะไรนั่นน่ะ แตก
การเย็บไอ้เย็บ
ปัน มีศพปันมาเก็บปันมาเก็บศพ
ตาม ตอน
ปัน ทางออกยามาเก็บศพปันยา
ขึ้นไงวะเนี่ย
เดี๋ยวยิงให้เก็บปืนอ่ะ
อุ้ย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 ไอ้เหี้ย โอ้ยมีคนในสัตว์เอ้ย
ตายหนึ่งหน้าลงสามเหลี่ยม
แล้วกูยิงไปละวิ่งไป
เออพังแล้วพี่แต่ผมตายพี่โดนบาเลต
สามเหลี่ยมมีปืนให้เก็บ ไม่ได้ ยา
ตามมาพี่มา มา มาพี่ทามเนาะ
ปืน ดักเข้ามาได้
ตาย ไหน ปัน
ไม่พอ
เฮ้ยไหนใคร พี่เป้าผมไปปัน
ยิงให้
เหี้ย ไอ้แฉลงจะไปดูสเต็นกูเลยไอ้สัตว์เอ้ย
วิ่งมาแล้ว
คนจีนนี่เขามีความ อันนี้นะพี่
มันมีความมานะ
ไอ้นี่สูง วิ่งมาฟันอ่ะพี่
โอ้ยเฮียบาเลต จากลงบิน
ไม่ยิงไอที
ตายอีกหนึ่ง นอกก่อน
อ่ะปืนมีนะ
ได้ลูกซองเอาไว้ ได้ปืน
ตรงพุ่มปืนมี กูไม่ไหวแล้ว
ไอตัวนี้เตียงมันอยู่แถวนี้พี่หาเตียงมันแป๊บ
ดีเลย รอยแกมาเปิดไม้ก็ลั่นบ้านเลยพี่แต่ทีเราก็พี่บอกว่าพี่บอกว่า
นี่มึงโดนหัวไปเม็ดหนึ่งโดนตัวอีกเม็ดหนึ่งยังวิ่งได้เหรอวะ
เกมเนี้ย พี่ท้าม
ฮะ
จะเลดบ้านเราแล้ว
พี่ทำยิงผม
มันมีปืนเหรอ
มันเจ็บแล้วปัน
ยิงผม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 ยิง
อ๋อเฮียค่าสายตาจากมันเลยโอ๊ต
ที่เดิมพี่ตรงคนว่าเลยมันไม่ไปไหน
เจ็บแล้วล่ะไอ้ตัวนั้นนะแบบ
ย้ายจุดบ้านเหรอ
ย้ายจุดบ้านพี่ก็เคยบอกไปหน่อย
บ้านเนี่ยต้องออก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหยียบต้องบินครับ
ซ้ายมือ เดี๋ยวความเดิน
เอาชิบหายตายหมด
เหี้ย ซอมบี้เหี้ยพ่อ โอ้
เจอปืนมัน
เฮ้ยเฮียมันยิงอะไรกันลั่นเลยวะ
มันอยู่ไหน
ของยิงซอมบี้ ตายสอง ตาย
อ๋อ
ตัวมันมีอะไรวะที่บ้าน
บาเลตกับไอ้เนี่ย
ตายไหม
เขา
โอ้ล้าวเลย
ได้แล้วพี่ ผมใส่ตั้งไว้นะ
จ่อไปรับวัดโกรธไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่อะไรมา
ตรงบูปินตรงบูปิน
โอ๊ตวิ่งหาว่าตวง
โอ้ย
ปืนมันเสกไว้ปืนบานเลย
พี่ผม
ใช่
พี่แอนนาเบล
ไปพี่ถือปืน
แต่นี่
เลี้ยวซ้ายดิพี่ไปทางซ้ายซ้ายกำแพง
เลี้ยวซ้ายซะด้วย
ฮัลโหลส่วน
พี่ข้างบ้านเลยเจาะข้างบ้านเลยเจาะ
เฮ้ยพี่ทามพี่ทาม
ว่าไงว่าไง
พี่ทามให้พี่เอให้ยิมอะมาสร้างกำแพงรอบของมันเลย
<laughs> เออเฮ้ยหรือไม่ก็เอารถมาดึง
มันอยู่นอก มันเออได้อยู่ถ้าอยู่รั้วไม้ได้นะแต่ถ้าอยู่รั้ว
เอาลึกเอาดึงก็ได้พี่เดี๋ยวโดน
ไม้ไม่ได้นะผมทำสุดเขตมา
รั้วไม้รั้วไม้
ไอ้สัตว์มา
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนให้ยังไม่ดับ
มา
ชื่อผมชื่อผมชื่อผม ดู
เดี๋ยว
เฮ้ยมีใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยแป๊บนึง
เฮ้ยทำไมมันอยู่ข้างนอกผมสร้าง ไอ้นี่แล้วอะ เข้ามานะ เข้ามาได้ปะ
แป๊บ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 พี่ทามให้แป๊บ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 เร็ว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 
มันฟันผมฮัลโหล
เอ้ยแล้วยิง
ตายไอตัวที่ยิงพี่เบล
มีตัวเข้ารั้วอยู่ เข้ารั้วที่มันทำเปิดทางออกไปเจอเลย
ต้องเข้าจากทางอื่นวะไอ้เหี้ยมันดักไว้
พี่มานี่ดิพี่มาประตูเลยอยู่ประตู
ตายโอ๊ต
สวย
เดี๋ยวพี่ไปเปล่า
มีอีกตัวโอ๊ตยอดเนิน
ตายละ
มันไปบุกพี่โอ๊ตแล้ว
หลังแล้วพี่หลังเรา หลังเราหลังเรา
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว ขาดไม่ตายเหี้ยมันโดนไป3 เม็ด ขาดเอ้ยขาด ตายไอ้ตัวยิงโอ๊ตตายแล้ว
เจ็บมันเจ็บ
อยู่พี่โอ๊ตตายตรงนี้ตายตรงนี้
ในบ้าน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตามตัวแล้ว กำลังเข้าบ้านอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเสียงปุ้มลั่นหมดเดี๋ยวหนีก่อนเหี้ย โอ๊ตโดนอะไรโอ๊ต
ตามฟันกูตายโดนฟันตายไง
ตาย ปืนขัด
มีข้างในบ้านไม่มีเลยปืน
เอ็มมันวิ่งมาแล้ว เห็นปะ ตาย ไม่ไหวแล้วโว้ยปืน
เห็นปะระยะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ปืนยังโอ๊ตมีปืนยัง แต่กระสุนไม่มีเอาไว้ก่อน <laughs> ตรงรูอะตรงรูมีปืนตรงรูมีปืนเต็มเลยโอ๊ตนั่นมีทำไมไม่มีพี่เป็นคนยิง
ดูดัง
ใช่เหรอ บานหน้าประตูตวง
ไม่มีปืนพี่เด็ด เจอละ ยศ ประตูเข้าบ้านพี่ไปจนถึงประมาณไอ้นะรถ อะ
ตาย
แอดมินมันก็ดูอยู่ไม่ใช่เด็ก
<laughs>
พี่ไม่แน่สักพักแอดมินมันมาเล่นด้วยว่าเตะของมา ตีทาง
ตามเข้าบ้านได้แล้ว
โอเควะเฮ้ยมีผู้มาแล้ว
ประตู นะ
ตามเลยนะตาม
เฮียมันตัดกระสุนเราอะพี่
เอาล็อกจากรถก่อนไหม
เอารถจากรถเอาล็อกจากรถไปล็อกก่อน
ออกไป
เฮ้ยมันล็อกกล่องเหรอใครมีไขควงปะล่ะ
กุ๊ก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  ไอตัววิ่ง
นั่นแหละ
โอ๊ตหน้ารูแตก
จะได้กล่องแล้ว
กำแพงที่กำแพงตรงพี่อะ
ได้กล่อง ได้กล่องแล้ว
ยิงสูงเลยกำลังยิงเลยเออ
เอาดิเอาดิ ที่จะสู้กับ Thailand Army เหรอไอ้สัสเฮ้ยผีระเบิดผีระเบิดผีระเบิด
เฮ้ยซอมบี้วิ่งเข้าไปแล้วซอมบี้ระเบิดเข้าไปแล้ว
พี่ทำ จบชีวิตผมหน่อยก็ดีนะ
นี่คือทั้งหมดเหรอ
ตายแล้วตาย
ก็ดีนะตกใจ
ออก
ไม่มีพี่
ปันออกไปเดี๋ยวพี่ปิดให้ออกปะวิ่งออกซ้ายนะออกไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะโอเคไหม เลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งจุกเลยนะโอเคปะ
แป๊บนึงพี่ทิ้งปืนก่อน โอเคพี่
ไป
ไม่ยิง ยิงละ
พุ่มหน้าพี่ปัน
ครับพี่
ตาย
สวย
ตายแล้ว ตายหนึ่ง
เกมขายอะไรเนี่ยได้20,000กินการ์ดเปล่า
หรือว่ายิงพี่ร้อยเขาให้ <laughs> พี่ร้อยอ๋อเห็นมาแล้ว
ไปยังไปยัง
ตาย
ไม่เจอพี่หาไม่เจอว่ะ2 ปีผมไม่เจอตรงไปก็ตรง ไอ้ ป้อมใหญ่
รู้ว่าใครแน่เลย
ก็ประมาณนี้
ถ้า ถ้าเองปล่อยให้เป็นลมอ่ะสเต็งเองลดนะ
แต่ผมลดตั้งแต่หน้าห้าแล้ว
อ๋ออยากใช่ปะ